สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hazard Rod Engine นะครับ หรือว่า Hazard รถเครื่องนะครับ โอ้โห วันนี้ นี่ฮะล่ำบึกมาเลยล่ำบึกมาเลยนะฮะ อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือเจ้า Ducati Monster 821 นั่นเองนะครับ ซึ่ง 821 เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันเป็นรุ่นถัดไปของ 796 หรือเปล่านะฮะ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันอยู่คนละคลาสกันนะครับ ซึ่งด้วยบล็อกเครื่อง แล้วก็ ส่วนต่างๆเนี่ย แตกต่างกันสิ้นเชิงนะฮะกับ 796 แล้วก็ 821 นะครับ ซึ่ง 821 เนี่ยจะเป็นเครื่องTest Data นะครับ แคมคู่ ส่วน 796 เนี่ยจะเป็น Desmodromic นะครับ แคมเดี่ยวนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า เอกลักษณ์ของเครื่อง เอกลักษณ์ของเสียง และ feeling ในการขับนี่แตกต่างกันจนสิ้นเชิงเลยนะฮะ เอาจริงๆ ต่างกันมากจริงๆฮะ วันนี้ผมจะไม่พูดถึง 796 นะครับ ผมจะพยายามพูดถึง 821 แล้วกันนะครับ 821 เนี่ย แรงม้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเลยอยู่ประมาณ 110 113 113 แรงม้านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าในคลาส 800 เนี่ย 113 แรงม้าเนี่ยก็ อยู่ในจ่าฝูงอ่ะ เรียกว่าอยู่ในจ่าฝูง อยู่ในจ่าฝูงนะฮะ แล้วก็ feeling ในการขับนะครับ จากที่ผมเคยสัมผัสมา เป็นรถที่ มีโหมด 3 โหมดนะ มันมีโหมดอยู่ 3 โหมด มี Urban มีธรรมดาแล้วก็มีโหมด เดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมเดินเอากุญแจกันเลยฮะ เดินกุญแจกันเลย เปิดให้ดูว่า เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับ เวลาเปิดมาจะเป็นอย่างนี้ฮะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 48,000 นะครับ แต่ 48,000 เนี่ย บอกว่าคันนี้ เป็นรถมือเดียว แล้วก็เจ้าของค่อนข้างดูแลที่จะดีนะฮะ ค่อนข้างดูแลที่จะดีนะฮะ นี่ดูโหมดไว้ดูโหมด กดชึบมี Urban แล้วก็มี Touring แล้วก็สปอร์ตนะฮะ ถ้าเราปรับอยู่ใน Urban เนี่ย ดูว่า ใน Urban เนี่ยตรงเนี้ย บอกได้ว่า คล้ายๆนะ คล้ายๆขับพวกขับ 795 796 นะเพราะว่ามันตอนแรงม้าลงมาเยอะเลย ตอนแรงม้าลงมาเยอะพอสมควร แล้วก็ ถ้า โหมด touring ขับสปอร์ตเนี่ย มันต่างกันนิดเดียว สัมผัสแทบไม่ได้เอาความรู้สึกผมนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวสัมผัสแทบไม่ได้เลยว่ามันต่างกันนะฮะ feeling การขับเนี่ย ด้วยความที่เจ้า821เนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันเป็นคันเร่งไฟฟ้า เจ้า796เนี่ยเป็นคันเร่งสายพอเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย เวลาเปิดเนี่ย มันพุ่งติดมือมากบอกเลยเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย มันพุ่งติดมือจริงๆนะ คือ feel มันแตกต่างจาก796โดยสิ้นเชิงนะ796มันจะมาแบบว่าอ่ะเปิดคันเร่งไป ยืนมันมาพรวด แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้มาตามมืออะอยากวิ่งเท่าไหร่มาตามมือมาอยากมาเบาอ่ะบิดเบาแบบมาแรงบิดแรงอย่างนี้เลยฮะ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าคนชอบนะฮะ ให้เลือก2อย่างนี้ จริงๆอ่ะเลือกยากมาก ถ้าให้ผมเลือกว่าวันนี้ผมเลือก มีรถ2คันให้เลือก821กับ796เลือกคันไหน ต้องถามตัวเองครับว่า วันนี้เราใช้งานยังไง ถ้าคุณต้องการรถที่แรง สมรรถนะดี แล้วก็ มีระบบช่วยเหลือต่างๆเยอะมีโหมดการขับขี่มี traction control คุณเลือก821ครับ แต่ถ้าวันนี้ อยากได้แนวดิบๆเถื่อนๆหน่อย มีแค่ ABS อย่างเดียวเสียงเดินเบาบุบบับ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 ที่เป็นเอกลักษณ์ของมันคุณเลือก796ต้องลองดูครับว่า เราเองใช้งานแบบไหนนะครับซึ่งผมบอกว่า ผมขับ2รุ่นเนี้ย ถ้าให้เลือกเลือกไม่ลงจริงๆผมชอบเอกลักษณ์ของเสียง Desmodeo ของ796นะฮะ ชอบมากครับแล้วก็ด้วยรูปทรงของมันแบบโอ้โหมันดูแบบเฮ้ยแม่งเร้าใจมากเลยฮะ แต่ ผมมา821ขับ821แล้วมาขับ796ขับไม่สนุกอะคิดดูสิ <laughs> ผมว่าขับ796ปุ๊บเฮ้ยขับ821แล้วมาขับ796เนี่ยเหมือนกับอะไรวะมันขับเวฟหรือเปล่าวะมันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ มันแรงกว่าจนแบบว่ารู้สึกได้เลยอ่ะ มันต่างกันมากครับเอาตรงนะฮะ ก็คันนี้มาดูฮะ ดูชุดสีอ่ะนี่ สีเงาๆนะโฟกัสก่อน สีเงาเงาฮะเงาวับฮะบอกเลยว่าเงาวับมากๆดูท้ายเงาวับครับ เลยบอกเลยว่าเงาวับ ของแต่งไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ของแต่งไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะซื้อ กระจกแต่งให้นะฮะคันนี้ นี่ฮะดูสภาพยาง ยางเราโอเคอยู่ฮะ ยางยังโอเคอยู่ สภาพยาง นี่ ยางยังโอเคอยู่ฮะ ผมดูปียางนิดนึงฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผม สอนดู ด้วยเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะ อันนี้คือ เลข1118นะฮะ ด้านหน้าคือ11คือสัปดาห์ที่11 18คือ ปีคริสตศักราช ก็คือยางเนี้ยปี18สัปดาห์ที่11นั่นเอง ฮะนี่คือวิธีการดูยางนะครับ โอเค เอามาดูส่วนอื่นๆบ้าง โซ่สเตอร์เหลือ เหลือฮะ เหลือ นะฮะไล่ดูทีละจุดฮะ สวยๆครับ สวยๆเนียนๆให้ดูแบบว่า โฟกัสทุกจุดอะ <laughs> โฟกัสทุกจุด ดู stopper ฮะ ปกติฮะ stopper ปกติโฟกัสหน่อยฮะ mark ยังอยู่ปกติฮะ ดู stopper ฮะ นี่ mark ยังอยู่ปกตินะฮะ ตัวนี้ได้ กันล้มมาด้วย กันล้มมาด้วยได้กันล้มมาด้วยนะครับแล้วก็มีท่อนี่ ท่องานแปลกๆนิดนึงอะ แต่ว่าเสียงนี่ใช้ได้เลยอะ เสียงใช้ได้เลย ท่อมันจะงานแปลกๆนิดนึง แต่ผมว่าก็ชอบนะ ทรงมันแบบว่า มันคล้ายๆ SC ตัวหนึ่งอะ ผมจำไม่ได้ SC รุ่นอะไร ให้ดูรวมๆนะครับ ให้ดูรวมๆคันนี้บอกเลยว่า821ราคา796โอ้โหเย็ดเค ใครจะซื้อ796เลยคิดหนักแล้วตอนเนี้ย ใครจะซื้อ796คิดหนักเลยผมบอกเลย เจอราคาคันนี้ไปคิดหนักเลย ออกรถ3 บาท เท่ากัน <laughs> เป็นไงออกรถ3 บาทเท่ากันปกติ796ผมออกรถ3 บาททุกคันนะครับคันนี้ก็ออกรถ3 บาท821ก็ออกรถ3 บาทแถม ราคาเท่า796เย็ดเค ไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะครับ เพราะว่า ผมจอดไว้ในบ้านนะฮะ ถ้าสตาร์ทนี่ ลูกน่าจะลงมากระทืบผมแน่ๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวทำคลิปวิ่งให้ดูครับคันนี้ครับ ขออนุญาตทำคลิปวิ่งให้ดูคลิปหน้านะ เดินดูรอบๆนะสักรอบหนึ่ง สวยจริงๆฮะ เอาจริงๆผมติดใจมากเลยนะ ตั้งแต่ 821 คันที่แล้วละ ที่เป็นสีแดงแดงคาดขาวอ่ะโอ้โหคันนั้นสวยมาก ขับสนุกมาก ขับสนุกจริงๆอ่ะ โอเคครับ ถ้า <coughs> อยากทราบเรื่องข้อมูลไฟแนนซ์ หรือว่าอยากเช็คเครดิตว่า วันนี้ผมเครดิตแบบนี้ ผมสามารถออกรุ่นนี้ได้หรือเปล่าครับ หรือว่าผมต้องมีเอกสารอะไรบ้าง หรือผมต้อง ทำยังไงบ้างถ้าผมจะซื้อ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงสอบถามราคาได้ที่เพจนะครับ หรือว่า ทักเฟซผมก็ได้ครับณเดชน์ธงมาเดนะครับณเดชน์ธงมาเดนะฮะ ชื่อณเดชน์ครับ แต่หน้าก็คล้ายณเดชน์ทุย โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาพูดอะไรให้ความรู้เกี่ยวกับ 821 มากเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะมา รีวิวดูให้ทุกคนเห็นนะฮะว่า 821 ที่ผมลงขายคันนี้นะสภาพมันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไง รูปร่างมันเป็นยังไง นะฮะ ชอบกดไลค์นะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ Subscribe ด้วย ไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ